ปีนี้pimwa มีเป้าหมายที่จะเป็นคน healthy แบบที่ไม่ทำให้ตัวเอง burnout ที่จริงเราว่าหลายๆคนน่าจะวน loop เดียวกันคือตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่มากแล้วก็สัญญากับตัวเองว่าครั้งนี้แหละเราจะเป็นคนที่มีวินัยกับตัวเองสักทีแต่ว่ากลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะรักษาสัญญานั้นกับตัวเองได้จนมานั่งตั้งคำถามในใจว่าทำไมการมีวินัยมันยากจังวะทำไมไอการเป็นคน healthy มันไม่เคย work กับเราเลยเราก็เคยผ่านจุดนั้นมาหลายรอบแล้วเหมือนกันแหละนั่นแหละแทนที่จะบังคับตัวเองให้ไปยึดติดกับอะไรที่ไม่ยั่งยืนแล้วก็เราไม่ enjoy เนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะทำอะไรที่ต่างออกไปซะหน่อย pimwa อยากมาแชร์การออกกำลังกายที่ช่วงนี้แบบอินมากคือวิ่งแล้วก็ปีนผาจำลองนะคะมันจะดูแบบไม่
คลิปนี้
perfect ในสูตรของใครหลายๆคนแต่เป็นอะไรที่pimwa ทำแล้ว enjoy มากคลายเครียดแล้วก็สนุกในช่วงนี้สุดๆ Good morning พิมวากำลังจะไปปีนผากับเพื่อนนะคะ อินปีนผามากคือเขาว่ากันว่าคนอายุ 30 ก็จะต้องเลือกแบบ your starter pack to วิ่ง 30 เพราะว่าแบบว่ากิจกรรมที่ชอบทำอาจจะมีแบบวิ่งปีนผาไป cycling อะไรอย่างเงี้ยของพิมวาพิมวารู้สึกว่าปีนผามันเป็นสิ่งที่พิมวาแบบอินมากช่วงนี้นะคะ มี weight lifting กับปีนผา2อย่างที่แบบทำทุกอาทิตย์ ตอนแรกแบบไปเล่นๆขำๆไม่ได้จะจริงจังใช่ป่ะสักพักแม่งเริ่มจริงจังแล้วเว้ยเริ่มแบบมีเพื่อนคนนู้นคนนี้มาเล่นด้วย แล้วก็แบบพากันไปแบบเล่นซื้อรองเท้าแล้วล่าสุดก็เลยเดี๋ยวไปให้ดูว่ากิจกรรมนี้มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปปีนผาเป็นผาจำลองที่ยิมชื่อ Stone Goat Let's go
ห้องรกมากเลยอะแต่เดี๋ยวจะทำกาแฟก่อนไป ยาโฮตอนนี้อยู่ที่ปีนผาแล้วนะคะ pimwa เพิ่งถึงมียายมุก say hi ดิ hi วันนี้มาปีนกับเพื่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ตื่นเต้นอะมาตอนเช้ามากๆ คือแบบไม่มีใครเลยปกติpimwa จะมาตอนเย็นกับเพื่อนๆใช่ไหม6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยเล่นกันยันแบบ4 ทุ่มวันอังคารอะไรอย่างเงี้ยวันศุกร์whatever anyways กินข้าวแป๊บนึงpimwa แบบโซยกาแฟหนึ่งแก้วแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันทาดานี่คือผนังที่เราไปปีนนะคะ มาจะมาให้ดูว่าของpimwaมีอะไรบ้าง อย่างแรกที่ต้องมีก็คือรองเท้านะคะ จริงๆที่นี่เขามีให้ก็คือสมมติเราซื้อ day pass เข้ามาใช่ปะมันจะมีค่าเช่ารองเท้าได้100นะคะ แล้วก็ถุงเท้าแค่นั้นแหละ มาแล้วก็ตัวแล้วก็หัวใจ เราก็จะสามารถที่จะปีนได้ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองใช้น้องคนนี้ในการปีนด้วยคือpimwaอยากเก็บฟุตเป็นแบบ POV ตอนที่ปีนไว้หลายรอบแล้ว แต่ว่าไม่เคยได้มีโอกาสทำสิ่งนั้นนะคะ กล้องที่เราใช้อ่ะมันไม่สามารถอะนะแล้วเวลาปีนนะก็คือบางทีมาคนเดียวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายอย่างเงี้ยเราติดตรงนี้ใช่ปะติดไว้ในเสื้อได้อะสมมติเราเปิดกล้องกล้องติดอยู่ตรงนี้ว่าแบบตอนนี้เราเห็นอะไรเป็น POV view เพราะว่ามันเท่อะได้แบบ
Yeah.
footage ในมุมใหม่ๆ
I want a house in the hills I pay big bills for. I ain't got in pocket. I want to empty out my wallet. I want to stop motion, stand still. Wallace and Gromit. I want to talk more endlessly. I want to neurotically vomit. I want more dollars from my mama. I want a palace in Prada. I want a Gucci bag.
เล็บหลุดมาหนึ่งที่แปลว่าเล็บเจลอะแต่ว่ามันเก่าแล้วแหละเล็บเนี้ยมันก็จะหลุดอยู่แล้วอะ แฮ่
<laughs> ไม่มีแรงแล้วแขน
ไปปีน แบบ
ส้ม
fun climb เหมือน fun run
มาปีนแบบรุนแรงจึงครึ่ง
I can store my sorrows and hardships. I wanna gold plate my partners. I want endless tomorrows. I want a lot more than I got right now. But that's the problem. You could give me every little thing I'd ever want, but I'd never have enough. Till the day I had it.
ยาโควันนี้พี่มาวิ่งนะคะ ที่สวนเบญ
ยา
มากับน้องโอม
ครับผม
yes ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะพยายามวิ่งให้ได้ประมาณ 5 โลนะคะ จริงๆ ตอนแรกนัดกันประมาณ7โมงครึ่งแต่ว่าตอนนี้มัน8โมงละ มันเริ่มร้อนแล้วทุกคนดูอุ้ยแต่ว่ามันสวยอยู่นะ วันนี้ฝุ่นไม่ได้แย่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปวิ่งกัน Let's go
กำลังนั่งดูตัวเองจากในมอนิเตอร์อยู่
ไปวิ่งกันเถอะ
ชอบอ่ะ
อุ้ยแสงดีมากวันเนี้ย ตอนนี้ก็คือมีเด็กอยากวิ่งเร็วนะคะ แต่ว่า เราต้อง easy run กันนะวันเนี้ยดื้อมากดูมันซนมาก
Easy อยู่
easy กี่โมงเดี๋ยวหมดแรงก่อน 5 โลใช่ปะ
เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันได้เปล่า
เออเอาเถอะ โลแรกแล้ว เย่ สรุปวันนี้วิ่ง 3 โลนะคะ 2 โลแล้วนะคะ ใช้เวลาไป 15 นาทีในการวิ่ง 2 โล
เยี่ยมไปเลย
วันแรก เพราะฉะนั้นเราก็ยังอาจจะห่วยแตกอยู่บ้าง
ไม่เหนื่อยเลยนะจริง
โอ้โห เมื่อกี้ใครบ่น เหนื่อยแล้ว3 โลพักแล้วกัน goal ของเราใน 7 วันนี้คือเราอาจจะต้องวิ่งให้ได้แบบไม่หยุดในวันที่ 7เนี่ยได้ปะวะ ตอนนี้แบบกำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราทำสิ่งนี้ทำไมวะ นี่มันจะมีที่กินน้ำนะคะ เราก็ไม่ต้องพกกระติกน้ำโอ้โห สูงเวอร์
เฮ้ย
โอ้โหพี่ สรุปก็คือเปียกทั้งตัว เต็มหน้าเลยเนี่ย
เป็นการล้างหน้าไปด้วย
เออมันใช่ถูกต้องค่ะ เป็นการล้างเหงื่อออกจากหน้าครบแล้วจะครบแล้วจะครบแล้วครบยัง เย้5 โลแล้ว
มือ
39 นาทีนะคะ high five เย้
หมดแรง
หมดแรงจริง คือพิมวาชอบมาวิ่งที่สวนเบญใช่ปะเพราะว่าเขาจะมี shower station ที่นี่ด้วยก็คือสมมติเราวิ่งเสร็จปุ๊บแล้วเราต้องไปทำอะไรต่อ มันก็จะแบบอาบน้ำได้ นี่ มันจะเป็นประมาณนี้ มีแบบโต๊ะให้วางของใช่ปะซึ่งมีถุงเท้าพิมวาอยู่ แล้วก็ มีที่แขวน มากินข้าวเช้านะคะโคมะปะโคมะโคมะ เป็นร้านแบบโอนิกิริที่มันไวรัลอยู่จ้ะ แซลมอนกับไข่ปลาใช่ปะอันหนึ่งอีกอันหนึ่งเป็นไข่ดอง วันนี้น้องสั่งแบบรวมกัน หมดแล้ว
แต่มันมีรสชาติแบบอร่อยเลยอ่ะ
ยาโฮ vlog นี้ก็จบประมาณนี้นะคะทุกคนพิมวาแบบว่าสนุกมากเลยอะไม่ได้ vlog นานมากแล้วก็รู้สึกชอบที่จะมาแชร์อย่างที่ตัวเองทำช่วงนี้กับทุกคนนะชีวิตช่วงนี้แบบค่อนข้างที่จะ enjoy แล้วก็ balance การออกกำลังกายของตัวเองได้ดีขึ้น มีอีกเรื่องนึงที่ทำก่อนหน้านี้เราไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังคือพิมวาพยายามเพิ่มน้ำหนักอยู่เว้ยเพราะว่ามันมีช่วงแบบอกหัก and ไม่รู้ว่าชีวิตเกิดขึ้นแล้วพิมวาผอมมากในเลเวลที่ไม่มีแรงใช้ชีวิตเลยเพราะฉะนั้นแบบพอกลับมาออกกำลังกายที่แบบกิจกรรมเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกตัวเองมีแรงมากขึ้นก็ค่อนข้างที่จะ happy นะคะเดี๋ยวจะมาเล่า experience นั้นให้ฟังแยกอีกคลิปหนึ่งนะ ก่อนไปขอฝากสปอนเซอร์ของวันนี้ก็คือ Insta360 นั่นเองนะคะ อันนี้ที่พิมวาใช้ใน vlog อะมันถ่ายได้แบบหลายมุมมากๆ แล้วพิมวาชอบมากที่แบบอันเล็กถ่ายง่าย so จะ cute so จะจึ้งนี่ เวลาไป vlog แล้วมันน่ารักมากเลยอะเอาเป็นว่าฟุตจากคลิปนี้นะคะ ก็คือแบบจากกล้องนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆประมาณ 80%ยกเว้นอันที่พิมวาถ่ายแบบว่ากล้องอะนะเช่นอันนี้ แต่ว่าพิมวาใช้แบบอันนี้ถ่าย vlog นี้เกือบทั้งหมดเลยมันใช้ง่ายดีแล้วมันแบบน่ารักอะได้คลิปไปถ่ายข้างนอกไปเที่ยว อยากจะเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยเลิศพิมวาแบบแนะนำมาก พิมวาได้โค้ดโปรโมชั่นมาให้ทุกคนด้วย คือถ้าเกิดทุกคนใส่โค้ดพิมวา ชื่อพิมวาเลย เขาจะแถม SanDisk Ultra นะคะ 64 กิกะไบต์ให้ฟรี เลิศไม่ไหวถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ สามารถตามกันได้ สำหรับวันนี้พิมวาไปแล้วทุกคนขอบคุณมากที่มาดู vlog Bye see you.